ก็ผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะคะนั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Green Curmin และเครื่องดื่มสมุนไพร Curma Max ค่ะ
ครับ
ผลิตจากสารสกัดขมิ้นชันนะคะ ที่บอกเนี่ยแหละค่ะนั่นคือค้นคว้าวิจัยโดยคนไทยค่ะ แล้วเราก็ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ จากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน GMP สากลค่ะ HACCP ISO 9001 แล้วก็ยังมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยค่ะ พูดถึงเรื่องของขมิ้นชันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะคะคนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เราก็นำมาใช้ปรุงอาหารนะคะ แต่ว่าปัจจุบันค่ะนำมาทำในรูปแบบของสารสกัด คือสกัดเอาแต่เฉพาะสารที่สำคัญมาใช้ เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าสำคัญมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นความลับทางธุรกิจเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ อืมอืม
จากการค้นคว้าวิจัยนะคะของทีมนักวิจัยของเราค่ะ ที่มุ่งมั่นทุ่มเทนะคะ คิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของขมิ้นชันมาตลอด 20 กว่าปีเลยนะคะ
อือฮึ
ทำให้สามารถคิดค้นกรรมวิธี ในการที่จะนำสารสกัดจากขมิ้นชัน ให้สามารถละลายน้ำได้ค่ะ นี่คือความต่างนะคะ แล้วก็นี่คือสิ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาค่ะพี่ทิน
ซึ่งเป็น2ผลิตภัณฑ์นี้ที่มานำเสนอมีอะไรบ้างฮะ
Green Curmin นะคะ มาในรูปแบบของผงบรรจุแคปซูลนะคะทานง่ายค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ Curma Max เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มาในรูปแบบของน้ำ
ครับ
นะคะมีสารสกัดสำคัญก็คือขมิ้นชัน แล้วก็ยังมีผงของบรอกโคลีพริกไทยดำนะคะ แล้วเราก็ใช้ sugar rose ค่ะ เป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล มาในรูปแบบของขวดพกพาสะดวกดื่มง่ายได้ประโยชน์ที่สำคัญ
ฮะ
อร่อยมาก ๆ ค่ะ ซึ่งมียอดจำหน่ายไปมากกว่า 2.8 ล้านขวดแล้วนะคะ ส่วน Green Curmin ค่ะ ของเราก็มียอดจำหน่ายไปมากกว่า 30 ล้านแคปซูลแล้วนั่นเองค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณศิรินครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ทินค่ะ